สวัสดีค่ะ มาพบกับดาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาที่ไหนคะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาด อ่างศิลา ซึ่งตลาดอ่างศิลาเนี่ยนะคะ ใครๆก็รู้ว่าที่นี่มีของสดเยอะมาก อย่างเช่น ปู หอย ปูปลาทุกอย่าง วันนี้เราก็ได้มีโอกาสผ่านมาทางนี้ นี่เราก็ทำเวลากันหน่อยเนาะ เพราะว่าเราใช้เวลาเดินทางในการมาครั้งนี้ก็2 ชั่วโมง ชั่วโมงกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าที่ตลาดเนี้ยมีอะไรให้เรากินบ้าง ไปกันเลยค่ะ เป็นอะไรที่ไม่น่าคาดฝันมาก เรามาตลาด แต่เราไม่มีเงินจ้า เดี๋ยวรอให้เขาไปกดเงินก่อนแป๊บนึง เราก็รออยู่ในรถนี่แหละ สิ่งที่เราต้องออกไปเจอประชาชนประชาชีนะคะ สิ่งที่ต้องมีก็คือแมส แมสจ้ะ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยของเรา ก็จะเป็นสเปรย์ สเปรย์นี้จะฉีดก่อนขึ้น ก่อนลงรถตลอดทุกครั้ง เดี๋ยวไปดูในตลาดกันว่ามีอะไรบ้าง
ได้คนละอันนะ
ที่ไหน
หนวดนั่นน่ะ มีหอยแครงไหมคะ เนี่ย อันนี้ตัวใหญ่
ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
นี่เราเจอปลาหมึกแล้ว ปลาหมึกอันนี้ วันนี้เราจะเอาปลาหมึกอันนี้ไป ได้ค่ะ จะเอาปลาหมึกเนี้ย
เอาโลนึง
นี่ปลากระพง
350สวย
อันนี้จ้อปูใช่ไหม
จากที่เราซื้อของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กลับบ้านกันค่ะ และนี่คือกั้งนะคะ ที่ดาได้ซื้อมาจากตลาดด้วย วันนี้ก็เลยทำวิธีการดองกั้งได้เลยค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ ถึงขั้นตอนที่เราจะดองกั้งนะคะ วันนี้จะให้ดูวิธีการดองกั้งนะคะ ว่าต้องใช้อะไรบ้าง สูตรของดาเองนะคะ ก็จะเลือกใช้ น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ ไปติดตามขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า ค่ะ จากนั้นนะคะ เรานำภาชนะนะคะ ที่สามารถใส่กั้งเข้าไปดองข้างในนี้ได้นะคะ อันดับแรกนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ผงชูรสค่ะ ใส่น้อยใส่มากตามเราชอบนะคะ ดาชอบแบบนัวๆ น้ำปลาค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ จากนั้นนะคะ คนค่ะ เพื่อทำให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ เราก็สังเกตนะคะว่าปริมาณของน้ำที่เราใช้ดองกั้งเนี่ย พอกับกั้งที่เรามีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่พอนะคะ มัน กะปริมาณดูว่ามันจะท่วมกั้งหรือเปล่า ถ้ามันไม่ท่วมก็ใส่น้ำเข้าไปอีกได้เลยค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำปลาค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะนำกั้งลงแช่ได้เลยจ้ะ กั้งของเรานะคะก็จะทำการตัดขาออกตัดหัวออกทั้งสองข้างนะคะ แช่เลยค่ะ โอ้หลายอย่างมากเลยนะ
เดี๋ยวข่าว ตอนนี้ไม่อยากให้มันไม่กินดิบเลยนะ มันป่วย
หนูก็เหนื่อยนะจะเป็นลมนะไม่อยากกินอะไร
ก็แช่ไว้ก่อนนะกินไม่ต้องกินเลย
ก็จะได้ปริมาณ กั้งในแบบนี้นะคะทำให้ทุกตัวนะคะลงไปแช่น้ำนะจ๊ะ จากนั้นปิดฝาค่ะ ปิดฝาแล้วเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ คุณเปิดตู้เย็นให้หน่อย
เนี่ย
ใส่ไว้ในช่องฟรีซนะคะ10 นาทีเอาออกมาค่ะ
ระหว่างที่รอกั้งออกจากตู้นะคะเราก็มาตำน้ำจิ้มกันเลย
ต่อไปนะคะเราจะมาทำ น้ำพริกเพื่อที่จะกินกับ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม ผงชูรสนะคะ ไม่ใส่เยอะก็ได้ <laughs> มีพายกระซิบว่าอย่าใส่เยอะ
เข้าไปใส่ไปแล้วตอนตับ
นี่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลเราก็ต้องใส่บาทหน่อยเนาะ ปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่ลงไปตามเราชอบแต่มันก็ออกหวานๆหน่อย
น้ำตาล
หอมไหม
หอม
ต่อไปใส่มะนาวค่ะผ่ามะนาวไว้แล้วนะคะบีบเข้าไปเลย
เพราะว่า2ลูกน่าจะเปรี้ยวแล้ว
น้ำเยอะมากเลย ใส่ตามเราต้องการเลยนะคะ
พอแล้วเปรี้ยวแล้ว
ต่อไปใส่น้ำปลานะคะ
ใส่น้ำต้มได้ไหม
โขลกค่ะ ต้องเป็นแบบข้นๆอย่างนี้เลยนะคะมันถึงจะแบบ จวดจ้าดชิมให้รสที่เราต้องการจ้ะ โอเคแล้วค่ะ จัดใส่จานได้เลยจ้า ครบเวลาแล้วนะคะ นำออกมาได้เลย
เอาออกจากตู้เย็นแล้วหน้าตาของกั้งดองของเราก็จะหน้าตาแบบประมาณนี้นะคะ ติดตามคลิปกินได้ในคลิปหน้านะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า